รับมือข้าวทะลัก เจ็ด ล้านตัน โรงสีขอชดเชย รัฐบาลไม่รับจำนำ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ เตรียมรับมือข้าวเปลือกทะลัก เจ็ด ล้านตัน สมาคมโรงสีข้าวไทย ผนึกโรงสีอีสาน หารือ ภูมิธรรม เตรียมตั้งนบข.ชุดใหม่ จัดใหญ่มาตรการชดเชยดอกเบี้ยโรงสีคู่ขนาน สินเชื่อชะลอการขายข้าว เข้ายุ้งฉางเกษตรกร คาดใช้งบ แปดพันห้าร้อย ล้าน เร่งให้ทัน หนึ่งตคหกหก พร้อมเสนอแผนระยะยาวลงทุนเพิ่ม สามจุดสอง หมื่นล้าน สี่ ปีให้สร้างยุ้งฉางอัจฉริยะ สี่แสนยุ้ง ช่วยชาวนา ดึงระบบ Big Data บริหารจัดการข้าว ด้านสมาคมชาวนา เตรียมขอพบภูมิธรรม ชงหกข้อเสนอ หวังสกัดราคาข้าวร่วง สถานการณ์การผลิตข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ประเทศไทยต้องเผชิญกับสภาวะภัยแล้งจากปรากฏการณ์เอลนิโญ ซึ่งคาดการณ์ว่าผลผลิตข้าวในประเทศและประเทศคู่แข่งที่อยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรเดียวกัน จะประสบความเสียหาย ส่งผลให้ ภาพรวมตลาดส่งออกข้าวปีนี้คึกคัก เนื่องจากราคาข้าวจะปรับตัวสูงขึ้นตามความต้องการ ของตลาด ขณะที่ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านนโยบายสินค้าเกษตร จากรัฐบาลชุดเดิมที่ใช้นโยบายประกันรายได้ข้าว มาเป็นเวลา สี่ ปี นี่จึงกลายเป็นโจทย์แรกของนายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จะต้องตกผลึกให้ได้ว่า จะใช้นโยบายเดิม หรือจะเปลี่ยนไปใช้นโยบายใหม่ ที่จะเข้ามาบริหารจัดการข้าว โดยการตกผลึกนี้จะต้องกระทำภายในสองสัปดาห์ เพื่อให้ทันรับฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปี ที่กำลังจะมาถึง สมาคมโรงสีขอชดเชยดอกเบี้ยเก็บสต็อก นายรังสรรค์สบายเมือง นายกสมาคมโรงสีข้าวไทย กล่าว หลังจากนำคณะผู้บริหารสมาคม พร้อมด้วยสมาคมโรงสีข้าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าพบ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ถึงสถานการณ์ผลผลิตและราคาข้าว เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา โดยสมาคมเสนอให้กระทรวงพาณิชย์ ยังคงมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการโรงสี โดยเฉพาะเรื่องของมาตรการชดเชยดอกเบี้ยสำหรับโรงสีที่เข้าไปช่วยซื้อข้าวเก็บสต็อกต่อไป ทั้งยังเสนอให้เพิ่มราคาชดเชยดอกเบี้ยจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะต้องยอมรับว่าสถานการณ์ต้นทุนเพิ่มขึ้นมีผลต่อการรับซื้อข้าวจากเกษตรกร ซึ่งในส่วนนี้คาดว่าจะใช้งบประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาท ทั้งยังให้กระทรวงพาณิชย์ยังคงโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่ง เพื่อพยุงราคาในช่วงที่ผลผลิตข้าวที่เก็บเกี่ยวออกมาปริมาณมากในเวลาเดียวกัน ส่วนมาตรการลดค่าไฟค่าน้ำมันของรัฐบาลเศรษฐา นับว่าเป็นมาตรการที่ช่วยลดภาระต้นทุนให้โรงสีเป็นอย่างมาก เนื่องจากค่าไฟฟ้าถือเป็นต้นทุนหลักในการสีข้าว เป็นต้นทุนการผลิตประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็จะเป็นต้นทุนส่วนอื่นๆ เช่นค่าแรงเป็นต้น อย่างไรก็ดี แม้มาตรการที่ออกมาจะยังช่วยลดต้นทุนที่เกิดขึ้นมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ แต่ก็รับว่าเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้ประกอบการได้มากในขณะนี้ นายรังสรรค์กล่าว โรงสีอีสานรับมือข้าวนาปี ด้านนายวิชัย ศรีนวกุล นายกสมาคมโรงสีข้าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือกล่าวว่า สมาคมลงพื้นที่สำรวจผลผลิตข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเมินว่าผลกระทบจากภาวะฝนทิ้งช่วงในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทำให้ผลผลิตข้าวนาปี ปีนี้ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ เจ็ด ล้านตันข้าวเปลือก โดยคาดการณ์ว่าชาวนาจะทยอยเก็บเกี่ยวในช่วงกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป จากการหารือร่วมกับสมาคมโรงสีข้าวไทยและกระทรวงพาณิชย์ ได้เสนอขอให้รัฐบาลยังคงใช้นโยบายการชดเชยอัตราดอกเบี้ยให้โรงสี อย่างเช่นในปีที่ผ่านมา เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการเก็บข้าว คู่ขนานไปกับการให้สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี เพื่อให้เกษตรกรเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางอย่างน้อย ห้า เดือนแรก หลังจากเก็บเกี่ยวจะทำให้ราคาข้าวมีเสถียรภาพไม่อ่อนตัวลง จากการหารือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้รับฟังข้อเสนอของทั้งสองสมาคม และแจ้งว่าในปีนี้จะไม่มีการใช้นโยบายรับจำนำข้าว แต่จะใช้มาตรการอะไรนั้นขึ้นอยู่กับการหารือในคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.ซึ่งท่านจะเสนอแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ในสัปดาห์หน้า และขอนำไปพิจารณาเพื่อหารือกับกระทรวงการคลังในเรื่องของการเตรียมงบประมาณในการดำเนินมาตรการเพื่อกำหนดแนวทางการทำงานให้ทันข้าวนาปีนายวิชัยกล่าว สำหรับรายละเอียดโครงการบริหารจัดการข้าวที่สองสมาคมเสนอนั้น มีเป้าหมายเก็บข้าวเปลือกไว้ปริมาณ เจ็ดล้านตันข้าวเปลือก จากปริมาณผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับ เจ็ดล้านตันข้าวเปลือก โดยหากรัฐบาลยังคงอัตราราคาประกันข้าวเปลือกไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน สำหรับปริมาณข้าว สี่ล้านตันข้าวเปลือก หากมีการจ่ายสินเชื่อให้เกษตรกรตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จากราคาประกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับจะคิดเป็นวงเงินสินเชื่อเกษตรกรรวม สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าพัน ล้านบาท และหากกำหนดอัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะคิดเป็นเม็ดเงินที่จะต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ราว ห้าพัน ล้านบาท ซึ่งรัฐบาลช่วยสนับสนุนชดเชยดอกเบี้ยให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงิน สองพันห้าร้อย ล้านบาท ขณะเดียวกันยังขอให้รัฐบาลชดเชยค่ารถบรรทุกอีก หนึ่ง ตัน ราคาตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คิดเป็นเงิน หกพัน ล้านบาท เมื่อรวมค่าใช้จ่ายแล้วเท่ากับจะต้องจ่ายอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ล้านบาท ข้อสำคัญคือมาตรการข้าวปีนี้จะต้องสรุปและประกาศให้ทันวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการใช้จิตวิทยาในการดึงตลาด เกษตรกรจะได้วางแผนเก็บสต็อก เพื่อดูดซับข้าวไว้ในสต็อกก่อน เหมือนเป็นการสร้างเขื่อนกั้นน้ำไม่ให้ทะลักออกมา ซึ่งจะทำให้ดูเสถียรภาพราคาได้ปริมาณข้าวที่เก็บสต็อกไว้นี้คาดว่าจะเข้าโครงการจริงน่าจะประมาณ สาม ล้านตัน ไม่ถึง สี่ ล้านตัน ซึ่งข้าวล็อตนี้ไม่เพียงช่วยเรื่องพยุงราคา แต่ยังใช้เป็นสต็อกสำรองสำหรับเพื่อบริโภคในประเทศด้วย เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าข้าวในประเทศจะไม่ขาดแคลนแน่นอน นายวิชัยกล่าว ทั้งนี้โดยปกติแล้วเกษตรกรที่ปลูกข้าวหอมมะลิแต่ละปีจะเก็บไว้เพื่อบริโภคภายในประเทศประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออีก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะขายซึ่งจะถูกนำไปใช้เพื่อการส่งออก โครงการสร้างยุ้งอัจฉริยะ สำหรับนโยบายระยะยาวในการดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าว สร้างเสถียรภาพราคาให้เกิดความยั่งยืนนั้น นายวิชัยได้เสนอให้ภาครัฐใช้โมเดลของรัฐบาลไต้หวัน ซึ่งทางสมาคมได้ไปปรึกษาดูงานมาเมื่อเร็วๆนี้พบว่า มีการส่งเสริมให้เกษตรกรแต่ละครอบครัวมียุ้งฉางอัจฉริยะเป็นของตัวเอง โดยยุ้งฉางอัจฉริยะนั้นจะมีลักษณะคล้ายระบบไซโลกล่าวคือ มีการเก็บรักษาข้าว โดยมีระบบ คุมความชื้นรักษาความชื้นและมีเซ็นเซอร์ในการตรวจสอบ วัดปริมาณข้าวภายในยุ้งฉาง เชื่อมโยงข้อมูล ไปยังระบบ ซึ่งใช้ข้อมูล Big Data ที่ได้ จะทำให้รู้ว่าสต็อกข้าวมีปริมาณเท่าไหร่และสต็อกส่วนไหนลดลงจะต้องไปช่วยเหลือในส่วนไหนบ้าง ซึ่งข้อมูลนี้จะใช้ในการบริหารจัดการข้าวให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โครงการสร้างยุ้งฉางนี้ทางสมาคมคำนวณแผนการต้นทุนเบื้องต้นสำหรับการก่อสร้างยุ้งฉางเพื่อเก็บข้าวปริมาณ สี่ ล้านตันทั่วประเทศ จะต้องสร้างประมาณ สี่แสนยุ้งเทียบเท่ากับปริมาณการรับซื้อชดเชยดอกเบี้ยโดยรัฐบาลต้องช่วยลงทุนผลิตติดตั้งยุ้งฉางคอนกรีต คิดเป็นราคาประมาณเซตละ แปดหมื่น บาท โดยรัฐบาลควรกำหนดแผนงานเพื่อทยอยสร้างในช่วงเวลา สี่ ปี จะใช้งบประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ล้านบาท ซึ่งจะส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมข้าวในระยะยาว นายวิชัยกล่าว ชาวนา หกสิบ ปีขอสวัสดิการ สามพัน นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยกล่าวว่า ทางสมาคมอยู่ระหว่างการประสานงานขอเข้าพบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อประชุมหารือและนำข้อเสนอที่ทางสมาคมได้มีการรวบรวมคิดเห็นจากสมาชิกทั้งหมด โดยได้ข้อสรุปหกข้อจะนำเสนอให้รัฐมนตรีทั้งสองกระทรวง เพื่อนำไปพิจารณาและผลักดันช่วยเหลือชาวนา สี่จุดห้า ล้านครัวเรือนต่อไป สำหรับ หก ข้อเสนอที่เสนอต่อรัฐบาลได้แก่ หนึ่ง จัดการหาแหล่งน้ำขุดลอกคลอง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเพาะปลูกพืชทุกชนิด สอง ช่วยสนับสนุนในการลดต้นทุน ปัจจัยการผลิตเช่น ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง น้ำมัน โดยปัจจุบันต้นทุนการเพาะปลูกของชาวนาเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน บาทต่อไร่ หากลดต้นทุนลงมาอยู่ที่ สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อไร่ ก็จะช่วยทำให้ชาวนามีรายได้เพิ่มขึ้น สาม หาเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ส่งเสริมการเพาะปลูก และต้องการพันธุ์ข้าวที่อายุไม่เกิน เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย วัน หรือข้าวอายุสั้น ปัจจุบันเมล็ดพันธุ์ข้าวส่วนใหญ่อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ วัน อีกทั้งช่วยให้มีผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้น ปัจจุบันมีผลผลิตต่อไร่ เจ็ดร้อย ถึง แปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ให้เป็น หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ สี่ ขอให้รัฐบาลช่วยพักหนี้ ลดต้นทุนดอกเบี้ยให้กับเกษตรกร สามถึงห้า ปี หากสามารถดำเนินการได้ อยากให้ดำเนินการได้ในทันที ห้า สนับสนุนจัดการแปลงนา เช่นค่าจ้าง ค่าบำรุง ค่าปรับปรุงดิน สองพัน บาท ต่อ ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน และ หก ให้สวัสดิการแก่ชาวนาที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รายละ สามพัน บาท เป็นการช่วยเหลือชาวนา ส่วนสถานการณ์ราคาข้าวในปัจจุบัน จากการที่อินเดียชะลอการส่งออกข้าว ทำให้ราคาข้าว โดยข้าวขาวปรับตัวสูงขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกจากเดิมเฉลี่ยอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือก ส่วนข้าวหอมมะลิขณะนี้ผลผลิตยังไม่ออกสู่ตลาด